ให้เราจะได้ นี่เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
วางบนนี้เลยค่ะ
มีส้มด้วยแล้วก็มีช้อน มีแค่นะคะ แล้วก็มีอันนั้นร้อยอ่ะ ไม่ให้มันเดือดดูแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะคะแล้วเราก็ต้องแกะซออยู่นะคะอันอัดปลาอยู่
ค่ะ
แต่เขาต้องใส่น้ำเข้าไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่อันนี้มาม่า มี
ข้างในมันมีอะไรบ้างอ่ะ แกะได้ไหมคะ
แบบนี้แกะได้อะ
ดูซิมีอะไรบ้างคะ
มีผักแบบนี้มาด้วยค่ะ แล้วก็มีซอสแบบนี้
อืม
ไม่จำหนูลองชิมนี้นะ
อ่าได้
อร่อยจัง
ต่อไปเราจะเริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นก็
ใส่ลงไปเลย เก่ง เก็บไม่ได้อ่ะ เหมือนแม่เลยอ่ะ
<laughs> ใส่ลงไปแล้วไงต่อคะ
เอาน้ำมาด้วย
ใส่แค่ไหนเดี๋ยวแม่ใส่ให้
โอเค
ใส่แค่ไหนคะ
ใส่แค่บะหมี่เขาค่ะ
ใส่แค่ขอบนี้
ใช่ เจ๊ เจ๊มานี้หน่อยวันนี้เราจะเริ่มวิ่งดูดิมาดู มันจับได้อยู่ไหมอ่ะเอ้ย
วางไว้ค่ะพอมันเดือดแล้วเนี่ยเดือดแล้วเห็นไหมเดือดแล้ววางไว้เขาอย่าจับลูกมันร้อนเอาไงต่อลูก
โอ้
ช้ามันร้อน มันเดือดแล้วเราก็ใส่นี้ลงไปแต่ว่าหนูต้องเอาน้ำมาใส่ก่อน ประโยชน์เอาน้ำมาลูกมาเร็ว น้ำเปล่าสิคะอ่ะหนูถือไว้คะหนูถือให้มันเข้าตรงนี้ก่อนว่ามันเดือดยังไง ถือไว้
นี่นะคะคน
อ่ะแล้วใส่น้ำในนี้ถูกไหม
ถูก
อ่ะแล้วก็ใส่ลงไป ชึบ อ่ะใส่ซอส
ซอสมันเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดลงเป็นรสไม่เผ็ด
อ๋อ
แล้วไงต่อคะปิดฝาใช่ไหมเอ่ย
ใช่เราเคยดูมา เขาต้องปิดฝา
อืม
แล้วก็รอให้มันเดือด
อืม รอก่อนนะคะ
ค่ะ อ่ะแม่
โอเค
อย่าทำจับเด็กขาดเราก็ต้องเตรียมส้อมมาเลย
อืม
นี่ เอ้ย ได้กินแล้วอ่ะโคตรหอมเลย น่าอร่อย ว้าวแล้ว ตัวบักร้อนเนี้ย
เผ็ดหูหนู
อุ้ยล้ม บ้านเราจะมีด้วยนะคะตรงนั้นค่ะ
นี่นะคะมีขายเหรอคะ
ก็เหมือนมาม่า6 บาทแล้วนะ
โอ๊ย อร่อยมาก ตามมันโคตรอร่อยอ่ะ